เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Terraria เป็นเกมที่ผมเคยเล่นลงช่องเมื่อนานมาแล้วนะแต่ผมก็ลบคลิปนั้นทิ้งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าลบทำไมนะก็วันนี้ผมก็จะกลับมาเล่นเลยนะครับก็มาเล่นตั้งแต่เริ่มใหม่หมดเลยนะครับผมก็เพิ่งโหลดเกมมาตะกี้นะครับก็ เวอร์ชันที่ผมเล่นก็เป็นเวอร์ชันปัจจุบันนะครับ 2023 เดือน 7วันที่ 12 นะครับตอนนี้ก็เป็นวันที่ 12นะตอนที่ผมอัดนะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ลงวันไหนนะครับก็โอเคครับก็ขั้นแรกนี้ผมก็จะมาสร้างตัวเลยแล้วกันนะครับผมขอเวลาสร้างตัวละครแป๊บหนึ่งนะครับก็ตอนที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยก็คือฝนมันตกเว้ยผมไม่รู้ด้วยนะครับว่า เสียงฝนมันเข้าคลิปเปล่าแต่ถ้าเกิดว่าเสียงฝนมันเข้าไปติดอยู่ในคลิปก็ต้องขออภัยทุกคนจริงๆนะเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าจะทำไงดีนะครับโอเคครับก็เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีหลังจากที่ผมสร้างตัวละครเสร็จเลยนะครับผม โอเคครับอย่างต่อไปที่ผมจะทำนั่นก็คือการสร้าง save นั่นเองนะครับแล้วก็โอเคเราก็ไปสร้างกันเลยนะครับโลกที่ผมจะสร้างเป็นก็จะเป็นโลกขนาดใหญ่เลยนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็โหมดยากที่สุดนะครับแล้วก็ biome crimson นะครับส่วนชื่อ save ผมก็จะตั้งว่า เอาเป็นไดโนแล้วกันนะครับโอเคไดโน NO แล้วก็-002นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ส่วนรหัส save ที่ผมจะสร้างก็จะเป็นสุ่มเอาจากที่มันมีให้เลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็กดสร้างไปเลยแล้วกันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีหลังจากที่ผมสร้าง save เสร็จกันเลยนะครับผมสำหรับใครที่กำลังดูอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมก็ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยล่ะถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะแล้วก็โอเคก็ไปรอดูกันตอนที่มันโหลดเสร็จเลยแล้วกันนะครับผม โอเคนะครับตอนนี้ผมก็สร้าง save เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ผมขอให้ดาวมันก็ไว้ก่อนเลยนะครับถือว่าเป็น save แรกตัวละครแรกที่ผมเพิ่งกลับมาเล่นนะครับก็ไปลุยกันเลยนะครับผมก็โอเคเข้ามาละ แล้วก็ อย่างแรกที่ผมจะมาทำในเกมนี้นั่นก็คือทำเหมือนที่หลายๆคนทำนั่นเองนะครับก็คือการตัดต้นไม้นั่นเองนะครับก็โอเคสำหรับผมไม่รู้ว่าใครเป็นบ้างนะครับนั่นก็คือการที่ผมไม่ค่อยชอบตัดต้นไม้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าทุกคนดูดิก็คือต้นไม้มันเรียงกันสวยอยู่แล้วนะมันดูเป็นธรรมชาติดีนะครับผมก็เลยไม่ค่อยชอบตัดต้นไม้นะครับแต่ด้วยความที่ผมต้องใช้ไม้นะครับก็เลยต้องตัดนะครับแล้วก็ สลามมาแต่ไหนวะเนี่ยผมว่าอย่างแรกที่เราต้องทำไม่ใช่การตัดต้นไม้แล้วนะครับนั่นก็คือการจัดการสลามก่อนนะครับเพราะว่าไม่งั้นสลามมาตีเราแน่นอนนะครับก็โอเคก็เรียบร้อยแล้วแล้วก็สำหรับสลามในโหมดยากแล้วมันไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายเลยนะครับที่เราจะสู้ได้ง่ายๆนะครับถ้าเกิดว่ามันมาหลายตัวนี้เราจิบหายแน่นอนนะครับแล้วก็เรามารีบตัดต้นไม้กันเลยดีกว่านะครับเพื่อที่จะเอาไปสร้างเป็นที่กำบังชั่วคราวก่อนนะครับผมโอเคนะครับแล้วก็เราก็ได้ achievement ตัดต้นไม้มาด้วยนะครับสำหรับตัดต้นไม้ต้นแรกของเรานะครับก็โอเคผมก็ขอตัดต้นไม้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีหลังจากที่ผมตัดต้นไม้ได้ไม้ประมาณหนึ่งนะเพื่อที่จะเอามาสร้างที่กำบังชั่วคราวนะครับผมโอเคก็สลามมาอีกแล้วแล้วหลังจากนี้ผมก็จะเล่าแบบเร่งรัดเลยนะครับผมเพราะว่าคลิปนี้มันยาวมากๆครับผมก็เลยต้องทำแบบนี้นะครับผมหลังจากที่ผมตัดต้นไม้เสร็จนะครับผมก็ได้ทำการคราฟโต๊ะคราฟนั่นเองนะครับเพื่อที่จะเอาไปวางแล้วเพื่อที่จะคราฟประตูนั่นเองนะครับแล้วก็เพื่อที่จะเอาไปทำเป็นฐานทัพพักชั่วคราวนะครับผมก็จะไม่ได้ทำให้มันดูดีอะไรมากมายนะครับผมบอกเลยจังหวะนี้คือมันไส้สลามมากครับโอเคครับหลังจากนั้นผมก็ได้ทำการสร้างที่พักต่อนะครับก็เป็นที่พักแบบเรียบๆนะครับเพื่อที่จะเอาไว้หลบซอมบี้ในตอน ดึกนะครับหรือตอนมืดนั่นแหละก็ประมาณนี้เลยแล้วหลังจากนั้นผมก็ได้ทำการออกไปสำรวจถ้ำนะครับผมบอกเลยว่าถ้ำนี่แม่งโคตรแย่เพราะว่าอะไรผมไม่เจอกล่องสักกล่องเลยนะครับแทบไม่เจอของเลยนะครับแต่อย่างน้อยผมก็ได้เจอสิ่งสิ่งนี้ครับซึ่งมันก็คือ Light Crystal หรือหัวใจคริสตัลนั่นเองครับผมบอกเลยว่าผมได้เดินลงมาลึกมากครับแทบไม่เจอของเลยนะครับแต่อย่างน้อยก็ได้เจอ Light Crystal นะครับก็ถือว่ายังดีอยู่นะครับหลังจากนั้นผมก็ได้ทำการเดินลงไปต่อครับผม และมันก็ได้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นครับใช่ครับผมมัวแต่ระวังสลามจนลืมระวังกับดักแล้วก็ไปเหยียบกับดักครับผมและหลังจากนั้นผมก็ได้เดินกลับมาที่เดิมนะครับเพื่อทำการขุด Light Crystal นั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับก็ขุดไปเลย และหลังจากนั้นผมก็ได้ทำการกลับมาสู่โลกเบื้องบนนะครับพร้อมกับใช้หัวใจ Light Crystal ที่ผมขุดมาได้2อันนะครับแล้วหลังจากนั้นผมก็คิดว่าผมจะไปสำรวจฝั่งขวานะครับแล้วก็เผอิญว่าผมเจอต้นไม้ต้นใหญ่นะครับแล้วก็ในนั้นมีกล่องนะผมก็ได้เปิดไปแล้วก็ได้เจอ accessory ชิ้นแรกของเรานะครับแล้วก็ เก็บของไม่หมดนะครับเพราะว่าของต้นเกมนี้อะไรก็ดีหมดทั้งนั้นแหละครับแล้วก็ได้ทำการขุดกล่องมาเลยนะครับผมหลังจากนั้นผมก็ได้ทำการไปสำรวจใต้ต้นไม้นะครับเพื่อที่จะหาของนะครับแล้วก็ได้เจอสิ่งสิ่งนี้ครับผมก็คือ ผมขอขุดกันนะก็ได้เจอสิ่งสิ่งนี้ครับผมนั่นก็คือรถไฟทานตะวันนั่นเองนะครับอันนี้ผมรู้สึกว่านานๆผมเจอทีนะก็ประมาณนี้เลยไม่มีอะไรและหลังจากนั้นผมก็ได้กลับมายังฐานของผมนะครับเพื่อที่จะทำการต่อเติมฐานนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้มืดเต็มทีแล้วผมก็ได้ทำการต่อเติมนะครับเพื่อที่จะให้ซอมบี้มันเดินมาติดประมาณนี้ครับก็คือหัวมันจะติดครับแล้วผมก็จะใช้ดาบของผมจิ้มมันไปเรื่อยๆนะครับก็ประมาณนี้ และเมื่อกี้ผมก็เพิ่งนึกได้นะว่าเราสามารถเอาไม้มาทำแบบนี้ได้ด้วยนะครับ ก็คือเอาไม้มาครับเป็นพวกชุดเกราะได้แล้วก็อาวุธได้นะครับ ก็ถือว่าช่วยเราได้เยอะเลยนะครับในต้นเกมนะครับผม และในวันต่อมาผมก็ได้ทำการไปสำรวจฝั่งขวาจนได้ไปเจอ jungle นะครับ ก็ผมก็ได้ทำการเข้าไปสำรวจด้านใน jungle นะครับผม ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมนะครับว่าโลกนี้ที่ผมสร้างมานะครับมันหากล่องยากมากครับ แต่อย่างน้อยผมก็ได้เจอสิ่งนี้ครับนั่นก็คือกรงเล็บเกาะกำแพงนั่นเองครับก็คือน่าจะช่วยเราได้ในต้นเกมเยอะเลยนะครับ แต่ผมจะบอกไว้ให้รู้นะครับว่าผมแม่งโคตรเกลียดค้างคาวเลยนะครับ ก็คือแม่งแบบโอ้โหฆ่าได้ของน้อยไม่พอนะแม่งต้นเกมยัง อีกก็ประมาณนี้เลยครับ ทุกคนก็ดูเอานะครับผม ใช่ครับผมตายอีกแล้วครับ แม่งโคตรเซ็งเลย ก็คือก่อนหน้านี้คือผมตายเยอะมากนะครับ แต่ผมแบบว่าไม่ได้เอามาให้ดูทั้งหมดนะครับ และหลังจากที่ผมเกิดใหม่ ผมก็ได้ทำการไปสำรวจฝั่งซ้ายนะครับ ซึ่งผมก็เจอ biome crimson นะครับ ผมบอกเลยว่าต้นเกมไม่ควรที่จะมาเดินเล่นแถวนี้นะครับ ก็คือแบบว่าแน่นอนครับแม่งมอนเยอะที่หาย โอเคก็ไม่มีอะไรครับ ก็เราดูกันแล้วกันนะว่าผมจะเจออะไรนะครับผม เรียบร้อยครับ และหลังจากนั้นผมก็ได้ทำการมาสำรวจยังบ้านต้นไม้ที่เดิมนะครับ แล้วก็ได้เจอกับ light crystal อีกอันนะครับ ก็ผมก็ได้ทำการขุดมาเลยนะครับ แล้วก็ได้สำรวจถ้ำแถวนี้ไปนะครับผม ก็ประมาณนี้เลย แล้วผมก็ได้ไปเจอกับ light crystal อีกอันหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ อยู่ ห่างกันไม่ไกลสักเท่าไหร่นะครับ ผมก็ได้ทำการขุดมาเลยนะครับ แล้วก็กดใช้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นผมก็ได้ทำการคิดว่าผมจะไปสำรวจถ้ำแถวนี้ต่อนะครับเผื่อมันมี light crystal แต่แล้วโชคชะตาก็เล่นตลกกับผมครับ ใช่ครับ คือผมแม่งตกลงไป นี่ก็คือ slime ตัวเดียว ก็คือผมยัง ไม่เท่าไหร่นะแต่แบบมันมาแต่ไหนอีกอะทุกคนรอดูนะนี่ก็คือมาอีกตัวละ โอเค ก็คือผมแบบ หมดคำจะพูดผมตายอีกรอบแล้วครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ผมถือว่าถ้ำนี้ก็ยังมีทางให้เราไปต่อครับผมและหลังจากนั้นผมก็ได้ทำการกลับมายังบ้านต้นไม้ที่เดิมนะครับ แล้วก็ได้เจอสิ่งนี้ครับ นั่นก็คือโนมครับผม ก็ถ้าเกิดว่าเราล่อมันขึ้นมาด้านบน มันก็จะกลายเป็นรูปปั้นนะครับ แล้วก็ให้เราขุดเอามาได้เลยนะครับ เวลาที่เราไปตั้งที่ไหนมันก็จะเพิ่มโชคให้กับเรานะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม แล้วก็ผมก็ได้ทำการกลับมาที่เดิมนะครับ ตอนแรกผมกะว่าจะโยนลูกระเบิดลงไปให้มันนะครับ แต่ผมดันลื่นตกเหมือนเดิมครับ แล้วก็โดนสลามลุมยำเหมือนเดิมนะครับผม โอ้โห ผมบอกเลยจังหวะนี้คือท้อมากครับผม และหลังจากนั้นการแก้แค้นก็ได้เริ่มขึ้นอีกครั้งครับ ก็คือผมโยนลูกระเบิดลงไปหามันจนได้ครับ ใช่ครับ ก็คือจัดการพวกมันเรียบร้อยครับ และผมก็ได้ลงไปครับ แล้วก็ได้เจอไส้เดือนครับ ก็คือไส้เดือนนี่ผมยังเฉยๆนะ เพราะว่าอะไร เพราะมันก็ยังแบบว่าโจมตีเราเบาอยู่นะ แต่สิ่งที่ผมเจอต่อไปนี้ก็คือแบบมันมาแต่ไหนอีกวะเนี่ย โอ้โห แค่ไส้เดือนก็รำคาญพอตัวละ แล้วไอเนี่ยมาอีก นั่นก็คือวิญญาณครับผม ใช่ครับ แน่นอนครับ ผมไม่รอดแน่นอนครับจังหวะนี้ โอ้โห เรียบร้อยครับผม หลังจากนั้นก็เช่นเคยครับ ผมได้กลับมาจุดเดิมครับ และก็เป็นเหมือนเดิมครับ และหลังจากนั้นผมก็รู้สึกเบื่อ ผมก็เลยได้เดินไปที่ jungle นะครับ เพื่อที่จะหาของมาเพิ่มสักหน่อยนะครับ และในที่สุดผมก็ได้เจอของดีๆสักทีนะครับ นั่นก็คือไอ้มือสีเขียวนี่เลยนะครับ มันจะช่วยให้เราใช้อาวุธพวกดาบได้รัวขึ้นนะครับ ก็ถือว่าดีใช้ได้นะครับ ก็ประมาณนี้เลย หลังจากนั้นมันก็ได้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับผมนะครับ ก็คือแม่งผมแบบว่า ตายรัวๆครับ ใช่ครับ แม่งแบบโอ้โห ท้อมากจังหวะนี้ ผมพูดจริงๆนะครับ ก็คือไอ้ save ที่ผมสร้างนี่ก็คือมันหาของยากมากๆครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทำไมนะครับ ก็ประมาณนี้เลย แต่อย่างน้อยผมก็ได้เจอกับทางรถไฟครับ แต่ก็นั่นแหละครับ โดนสลามลุมยำอีกรอบครับผม แล้วก็ผมก็ได้ทำการกลับมายังทางรถไฟที่เดิมนะครับ แล้วก็ได้เจอกับ light crystal อีกอันหนึ่งนะครับ ผมก็เลยได้ทำการจะขุดมันนะครับ แล้วก็ในระหว่างที่ผมปักทอร์ชอยู่นั่นเองนะครับ หรือปักไฟลงไปที่พื้นนะครับ ผมก็ได้เจอกับรางรถไฟอีกอันหนึ่งนะครับ ผมก็เลยได้ทำการขุดลงไปครับผม โอเคครับ หลังจากนั้นผมก็คิดว่าผมจะสำรวจทางรถไฟนี้สักหน่อยนะครับ เผื่อเจอหัวใจคริสตัลอีกอันหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นผมก็เจอรังแมงมุมนะครับ ผมก็เลยได้ทำการเข้าไปสำรวจมันสักหน่อยนะครับ เผื่อข้างในจะมีกล่องนะครับผม แต่แล้วเหตุการณ์นี้มันก็ได้เกิดขึ้นกับผมอีกครั้งครับ นั่นก็คือสลามลุมยำครับ ใช่ครับ ก็คือแบบทุกคนสังเกตตัวเหลืองๆดีๆครับ ก็คือเห็นไหมครับ มันมาเรื่อยๆเลยครับ แล้วก็มีค้างคาวมาด้วยนะครับ ซึ่งผมเข้ามาในรังแมงมุม ผมไม่เจอแมงมุม ผมมาเจอสลามแทน ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนก็เราดูได้เลยครับ ใช่ครับ แล้วหลังจากนั้นผมก็ตายครับ ใช่ครับ ก็คือแบบผมหัวร้อนมากครับ คือก่อนหน้านี้ผมตายเยอะมากนะ แต่ผมอาจจะตัดออกนะ เพราะว่ามันน่าเบื่อมากครับ ผมทำอะไรแทบไม่ได้เลยครับ แล้วก็หาของยากมากครับ save นี้ผมก็เลยคิดว่าผมไม่อยู่แม่งละ save นี้จะย้าย save นะครับ เพราะว่ารู้สึกท้อซะเหลือเกิน ทำอะไรก็แทบไม่ได้ครับผม